วิธีการเลือกของพี่คือเลือกยังไงอ่ะ
อันดับแรกคือดูสีของมันแหละถ้าสีอันนี้คือสุกแล้วมันก็มีแบบเหลืองนิดนึง
อืม วันหนึ่งขายได้เยอะไหมฮะโอ้
สองร้อยแก้วขึ้น
ต่อวัน
ต่อวันครับจ่ายบ้านได้จ่ายรถได้ให้เงินเดือนพ่อกับแม่ใช้ได้ด้วย สองถึงสามหมื่นนะครับที่ไม่เยอะครับมันเป็นที่ข้างบ้านแต่ว่าราคาก็ก็แรงอยู่ประมาณ สี่ห้า แสนคือเหมือนเรามาเปิดขายตรงนี้แค่ไม่กี่เดือนเราสามารถที่จะแบบเขาขายไหมแม่อะไรเขาขายก็ซื้อเลยอย่างเงี้ย
สมูทตี้จากผลไม้แท้ๆ อร่อยสุขภาพดี ซื้อผลไม้สดใหม่ทุกวัน ขายได้ สองร้อยถึงสามร้อย แก้วต่อวัน ช่วยให้เขาปลดหนี้ ผ่อนบ้าน ผ่อนรถจนหมด เหมือนได้ชีวิตใหม่ คุณโบ จากร้าน Belong Smoothie นี่คือเรื่องเล่าอาชีพเด็ด The Great Job Story ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมผมไอซ์สารวัตรครับ เรื่องเล่าอาชีพเด็ด The Great Job Story สำหรับคลิปนี้ไอซ์จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับร้าน Belong Smoothie เป็นร้านสมูทตี้ทั้งอร่อยเพื่อสุขภาพ คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าลูกค้าเนี่ยมีทั้งคนไทยคนต่างประเทศ บางคนแวะเวียนกลับมาซื้อซ้ำซื้อแล้วซื้ออีกอยู่แบบนั้น เพราะว่าติดใจในรสชาตินะฮะร้านนี้เป็นร้านเล็กๆ เปิดมาได้สักปีเศษๆแต่ว่ารายได้คุณผู้ชม ยอดขายวันหนึ่งเนี่ยสองร้อยถึงสามร้อย แก้ว สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำฮะและแขกรับเชิญคนพิเศษของเราวันนี้พี่โบฮะเป็นเจ้าของร้าน Belong Smoothie เดี๋ยววันนี้ไอจะพาคุณผู้ชมไปคุยกับพี่โบกันครับตั้งแต่เรื่องของการสร้างธุรกิจไปทำความรู้จักตั้งแต่เริ่มต้นคือเลือกซื้อวัตถุดิบการต่อยอดธุรกิจ แล้วก็สร้างรายได้ ตอนนี้ไออยู่ที่ตลาดสี่มุมเมือง เป็นตลาดค้าส่งผักที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน และเป็นตลาดค้าส่งผลไม้ใหญ่อันดับต้นๆของประเทศ ที่นี่พิเศษมากๆครับเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปิดทุกวัน อยู่ห่างจากสนามบินดอนเมืองแค่ สิบ นาทีเท่านั้น เหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากจะซื้อผักผลไม้นำไปต่อยอดทางธุรกิจ ตีหนึ่งเศษๆพี่โบบอกว่าเขามาเลือกวัตถุดิบเอง เขามาเดินแบบนี้ทุกวันหลังปิดร้าน เดี๋ยวเรานัดกับเขาไว้แล้ว ไปหาพวกเขากันเลยครับพี่โบสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
โอ้โห มาเลือกนานหรือยังครับเนี่ย
มาสักพักแล้วครับ
สักพักหนึ่งแล้ว วิธีการเลือกของพี่คือเลือกยังไงอ่ะ
อันดับแรกคือดูสีของมันแหละถ้าสีอันนี้คือสุกแล้วมันก็มีแบบเหลืองนิดนึงแล้วก็หยิบหยิบจับดูอ่ะนิ่มละอันนี้น่าจะหวานละแน่นอนฮะ
อืม อืม อาจจะยกตัวอย่างหน่อยแบบไหนที่เราจะซื้อไปใช้เลย อันนี้คือแบบในมือ นี่ใช้เลยไหม
แบบในมือนี่คือใช้ได้เลยครับมันสุกหวานละ
อันแบบไหนที่จะซื้อไปไปเก็บก่อนสัก
อันนี้ก็น่าจะเก็บไว้ประมาณสักสองสามคืนใช่ครับมันถึงจะสุกพอดีใช่ครับเพราะว่าเนื้อยังยังแข็งอยู่
อันไหนครับเนี่ยเหรอ เราต้องเลือกไซส์ไหม ไซส์ขนาด
ก็กำลังเหมาะมือเท่านี้กำลังดีฮะเนี่ยประมาณสองสามลูกต่อโลเนาะพี่เนาะประมาณนั้น
ครับอันนี้ประมาณอันนี้เป็นพัน
อันไหนพัน
น้ำห่อน้ำห่อเบอร์สี่
น้ำห่อเบอร์สี่
อ่าอันนี้เป็นพันน้ำดอกไม้พันสีทอง
อืมซื้อเยอะไหมครับวันหนึ่งเนี่ย
เพราะว่า ประมาณอันนี้ก็ประมาณสองตะกร้าขึ้นใช่
โอ้ตะกร้าหนึ่งนี่กี่กี่โลครับ
ประมาณยี่สิบกว่าโล
ยี่สิบโลอืม
จริงๆแล้วสี่สิบโลก็ขายไม่เกินสองวันก็หมด
ร้านต่อไปเป็นแผงของ
แตงโมฮะ
เห็นบอกว่าเวลามาตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยจะจะเลือกหลายร้านถ้าเป็นแตงโม
จริงๆคือถ้าเราเดินทางมาเองเราก็จะเลือกแบบหลายๆร้านแหละเพื่อให้มันตรงสเปคที่เราเอาไปใช้งานเหมือนร้านเนี้ยเขามี
อืม อืม
ขายออนไลน์ด้วย
อืม
คือวันไหนที่เราไม่ได้สะดวกเข้ามาเราสามารถที่จะแบบเหมือนกดสั่งออนไลน์กับเขาได้เลย feel ของร้านร้านนี้ก็คือเหมือนออนไลน์ก็เหมือนมาซื้อเองเพราะว่า
อืม
เราเราระบุระบุไซส์อยู่แล้วว่าเราจะใช้ประมาณไซส์เจ็ดสิบแปดสิบ
อืม พี่โบเลือกยังไงเวลาเราจะต้องเอาแตงโมกลับไปทำสมูทตี้
เราจะเลือกอันนี้คือซอนย่าใช่ไหมครับซอนย่าเราจะใช้พันธุ์นี้เป็นหลักแล้ว
อันนี้พันธุ์สัญญาจ้ะ
ครับ
ก็ อ่าอย่างเวลาเลือกที่แบบเอาไปแบบใช้งานได้เลยมันก็ต้องเป็นแบบลูกเงาเงาหน่อยอ่าขั้วเล็กๆเหี่ยวๆอันนี้
อ่า อันนี้ใช้ได้ฮะ อันนี้ใช้ ดูยังไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไม่ดูดูดูที่ขั้วนี่ไงขั้วนี้ใหญ่อันนั้นขั้วเล็ก แล้วก็จะเหี่ยวหน่อยมันว่ามัน
ผมก็ดูไม่ออกนะ
ไซส์ก็สำคัญจริงๆแล้วในในการเลือกที่จะเอาไปปั่นจริงๆเราเราชอบไซส์ประมาณนั้นมันเป็นเนื้อแบบเขาเรียกว่าเนื้อสองชั้นใช่ไหมเนื้อสองชั้นมันก็เหมาะกับการที่จะเอาไปไปทำสมูทตี้คือไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แก่เกินไป
อืม ใช่ ปั่นแก้วหนึ่งเราใช้มะพร้าวเยอะไหมครับ
ที่ร้านเราจะใช้หนึ่งลูกต่อหนึ่งแก้ว
โอ้
กินมะพร้าวก็ให้เป็นมะพร้าวไปเลยให้รู้ว่าอันนี้คือมะพร้าวปั่นไม่ใช่แบบอ่าน้ำแข็งผสมน้ำเชื่อมแล้วก็ปั่นไปอะไร
อืม อ่า พี่โบเดี๋ยวนั่งพักกินน้ำแป๊บนึงนะฮะ
โอเคครับ
อ่านี่ขอนั่งนิดนึงนะครับพี่ นิดนึงนะครับขอบคุณครับ พี่โบครับทำไมถึงเลือกมาที่ตลาดสี่มุมเมือง
จริงๆมันมีหลายๆอย่างที่ตอบโจทย์เราเนาะอย่างหนึ่งเลยก็คือมันมีมีของให้เลือกเยอะมาก
อืม อืม อืม
สินค้าก็สดใหม่ราคาก็เป็นสินค้าราคาส่ง
อืม อืม
ที่เราสามารถเอาไปขายต่อแล้วก็ยังมีกำไรอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันตอบโจทย์เราในเรื่องของเวลาด้วยเพราะว่าเราขายตั้งแต่บ่ายสามแล้วก็ยาวมาจนถึงประมาณเที่ยงคืนอย่างเงี้ยตีหนึ่งเรายังสามารถมาซื้อของที่นี่ได้อยู่เพราะว่าเขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม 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 บางอย่างเราอาจจะต้องเดินเองต้องมาเลือกเองต้องเห็นเอง
อ่าฮะ
แต่เห็นบอกว่าเราก็ใช้บริการสี่มุมเมืองออนไลน์ด้วยตรงนี้เป็นยังไงข้อดี
ใช่ฮะหลังๆก็ ดีอันนี้อันนี้คือดีดีมากๆเหมือนเราปิดร้านเสร็จเราเช็คของว่าเราต้องใช้อะไรบ้างเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อในสี่มุมเมืองออนไลน์ได้เลยถ้าเกิดว่าสินค้ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะโทรคุยกับพ่อค้าแม่ค้าได้เลยว่าสินค้าที่เราสั่งไปเมื่อกี้มัน
อืม
ไม่ตรงอย่างที่เราต้องการนะอะไรเงี้ยเขาก็เคลมให้เราในรอบถัดไปอย่างที่บอก
แสดงว่าค่ำคืนแบบเนี้ยเสร็จแล้วภารกิจเรางั้นเดี๋ยวแต่พรุ่งนี้ไอ้ขอตามไปที่ร้านไปช่วยจัดร้านได้ไหม
ใช่ฮะ ได้ครับ
ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ไอซ์อยู่ที่ตลาดจ๊อดแฟร์พระรามเก้านะครับไอซ์มาอยู่ที่ร้าน Belong Smoothie อย่างที่บอกเอาไว้ว่าวันนี้จะมาดูเจาะลึกว่าหลังจากได้ผลไม้มาแล้วจะมาขายเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างเข้าเรื่องเลยดีกว่าผมถามว่าจุดเด่นของร้านน่ะเมนูอะไรที่เป็นเมนูแนะนำเป็นเมนูขายดีฮะ
มะม่วงฮะ
มะม่วงเลย
มะม่วงหนึ่งแล้วก็จะมี mix เป็นมะม่วงสับปะรด จริงๆมันรสชาติดีนะเราว่าของเราไม่เหมือนไม่เหมือนคนอื่นใช้มะม่วงที่ที่ดีอ่ะ
เลือกเองที่เราไปเลือกมา
ใช่เลือกเองแล้วก็สายพันธุ์ก็สำคัญใช้น้ำดอกไม้นะครับไม่ได้ใช้ทั่วๆไปเหมือนแก้วขมิ้นอะไรเงี้ยราคาอาจจะถูกกว่าแต่ว่ารสชาติก็เวลามาปั่นก็อ่าไม่ไม่ได้ดีใช่ครับ
อืม อืม นอกจากมะม่วงแล้วที่นี่มีอะไรที่เป็นเมนูที่แบบคิดค้นขึ้นมาอีกบ้าง
สับปะรดมะพร้าวอะไรเงี้ยรสชาติก็จริงๆก็ดีนะมีลูกค้ามีลูกค้าชมเยอะ
อืม อืมมันคิดนานไหมสูตรอะ
จริงๆก็ประมาณแค่เดือนเดียวเองนะ
คนคิดถ้าน้ำผลไม้ต้องแบบผลไม้จริงๆหมายถึงว่าใส่ลงไปเลยเยอะๆใส่เยอะไปดีไหมพี่
จริงๆคอนเซปต์ของเราเนาะ Belong Smoothie แล้วว่าสมูทตี้อ่ะเนื้อต้องเหมือนไอศครีมนิดนึงจริงๆแล้วคือผลไม้ก็
อ่า อ่า
ประมาณนึงน้ำแข็งก็ประมาณนึงให้มันแบบ balance กันพอดีปั่นออกมาก็จะอร่อย
เห็นบอกใส่เยอะก็ไม่ดี
ใส่เยอะไปก็จะกลายเป็นน้ำนะครับเพราะผลไม้มันเป็นของเหลวเนาะ
ใส่น้อยล่ะ
ใส่น้อยก็เป็นน้ำแข็งปั่น
อ๋อคือปกติเราเรากินน้ำผลไม้หรือว่าสมูทตี้ผลไม้ปั่นเราก็รู้สึกเหมือนเหมือนกันของร้านพี่ทำไมลูกค้าเขาบอกยังไงมันถึงแบบเออมันมันแตกต่างแล้วเขาต้องกลับมาใหม่
อ่า จริงๆเราว่าน่าจะมาจากวัตถุดิบ
อืม
ที่เราเราคัดมาเองจริงๆคือคือเอาดีจริงๆอะไรเงี้ยไม่ใช่เหมือนแบบ
อืม
จะซื้ออะไรก็ได้เอามาปั่นปั่นไปเลยลูกค้าไม่เห็นหรอกเพราะยังไงก็อยู่ในแก้วอยู่ดี
อืม ลูกค้าพอเขากลับมามีคำติชมยังไงมากับเราบ้าง
ส่วนมากมีคำชมนะครับเราก็พยายามถามลูกค้าทุกครั้งแหละที่แบบอร่อยหรือเปล่ารสชาติเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยคือมันก็มีลูกค้าที่ตอบกลับมาว่าแบบเหมือนแต่เขาเป็นคนจีนที่พูดภาษาไทยได้นะเขาบอกว่ามาซื้อที่นี่ห้าหกครั้งแล้วอร่อยทุกครั้งเลยจะมีลูกค้าน้องคนนึงมาจากสมุทรปราการนะมาถึงก็ประมาณเกือบจะห้าทุ่มแล้วอะเขาเหมือนแบบหนูมาเพื่อร้านพี่เลยอะไรเงี้ยหนูอยากกินมะม่วงปั่นพี่อร่อยมากจริงๆอะไรเงี้ยอยากเขาซื้อไปสามแก้วนะครับวันนั้นอันนี้ไม่ได้โม้นะซื้อสามแก้วจริงๆแล้วบอกว่าซื้อไปทำไมเยอะแยะเขาบอกว่าอันนี้หนูจะทานเลยแต่ว่าอีกสองอันนี้หนูจะไปฟรีซไปหนูอยากกินมันอร่อย
อ่า อืม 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 อ่า เห็นว่าก่อนหน้านี้ทำอาชีพอื่นหลายอาชีพมาก
เปิดร้านมือถือนะฮะตอนนั้นคือเราเรียนจบมาเราไปเดินมาบุญครองหกคนเยอะมากเลยตลาดมือถือแบบคึกคักมากเราก็เลยแบบโทรกลับไปที่บ้านแบบเออขอตังค์หน่อยสิขอยืมตังค์หน่อยแม่อะไรเงี้ยจะมาเปิดร้านขายมือถือใช่ครับก็ขายดีครับขายดีจนเหมือน
อ่า เปิดร้านเลยลงทุน
มันมาช่วงนึง
เทรนเปลี่ยน
เปลี่ยนใช่ไปซื้อโทรศัพท์ตามช็อปอะไรเงี้ยเพราะมันมีโปรโมชั่นอะไรด้วยอะไรเงี้ยตามตู้มันก็คือยอดขายมันก็
อืม อืม อืม
drop ลงเรื่อยๆรู้สึกว่ามันน่าจะอยู่ต่อไม่ได้ก็เลยจริงๆก็ปิดปิดร้านเนาะปิดร้านออกมาใช่ครับปิดร้านหยุด
ปิดเลยตัดสินใจหยุดเลย
พอหยุดเสร็จปุ๊บเราก็เลยมีโอกาสไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นไปเห็นมันฝรั่งยาวๆใช่ไหมฮะเราก็เลยฉันอยากอยากทำอันนี้จังเลยอ่ะรู้สึกแบบเออน่าสนใจ
อืม อืม
พอกลับมาเสร็จปุ๊บก็มาหาข้อมูลตาม Google บ้างอะไรแบบทำเฟรนช์ฟรายยาวเนี่ยทำยังไงเนี่ยพอทำสำเร็จก็ไปออกงานอีเวนต์ออกบูธต่างๆก็เออขายดีสินค้ามันเป็นเทรนด์เนาะมันฝรั่งสุดท้ายแล้วคนก็ back to basic กลับมากินเฟรนช์ฟรายสั้นๆปกติแต่สุดท้ายมันก็มาสะดุดตรงโควิดอยู่ดี
อืม เครียดไหมตอนนั้นเครียดไหม
เครียดฮะ ก็จริงๆก็ยังคิดคิด หาไปเรื่อยแหละฮะจริงๆหาไปเรื่อยแล้วก็เลยคิดว่าเออเราชอบผลไม้อยู่แล้วเหมือนเห็นผลไม้แปลกๆอะไรเงี้ยเราก็ชอบแบบซื้อมาลองกินอะไรเงี้ยเราชอบผลไม้อยู่แล้วเราคิดว่าอ่ะโอเคงั้นเราขายน้ำผลไม้ดีไหมเนี่ยมันมันไม่ไม่มีเทรนละ
อืม อืม อืม
ตอนเราขายเฟรนช์ฟรายเรารู้สึกว่าเราก็ขายให้แค่กลุ่มลูกค้าที่เป็นเด็กจริงๆอะไรเงี้ยพอเรามาขายน้ำผลไม้ปั่นเรารู้สึกว่าเด็กก็ทาน
อืม อืม
ผู้ใหญ่ก็ก็ก็ชอบทานด้วยอะไรเงี้ยมันมันไม่คงไม่มีตกเทรนแล้ว
อืม
พอสุดท้ายเราตัดสินใจที่จะเปิดเราก็คิดว่าเราจะไปหาผลไม้ที่ดีที่สดเนี่ยได้จากที่ไหน
อืม
คือถ้าเราไปเดินตามตลาดทั่วไปมันก็ก็คงมีแหละแต่ราคามันก็ค่อนข้างสูง
อืมอืม อืม
ใช่เราก็เสิร์ชหาข้อมูลเหมือนเดิมอ่ะสี่มุมเมือง เราก็เลยลองขับรถไปดูอ่ะมีจริงๆด้วยเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยอะไรเงี้ย
ตอบโจทย์
เราก็เลยคิดว่าโอเคเพราะว่าตลาดเราขายกลางคืนด้วยอะไรเงี้ยเราขายของเสร็จเราสามารถไปซื้อได้เลยราคาก็ไม่ได้ไม่ได้สูงมากมันสามารถที่จะเอามาต่อยอดทำกำไรได้อีกอะไรเงี้ย
เมื่อไหร่ก็ได้ แก้วหนึ่งเท่าไหร่พี่สำหรับ Belong Smoothie
ตอนนี้เราเริ่มต้นที่หกสิบห้าบาทครับ
อ่า ราคาเริ่มต้น หกสิบห้า มี mix เพิ่มอะไรนิดหน่อยก็บวกเข้าไป
มีมิก ใช่ครับบวกนิดๆหน่อยๆก็ประมาณสองร้อย
วันหนึ่งขายได้เยอะไหมฮะ โอ้
สองร้อยแก้วขึ้น
ต่อวัน
ต่อวันครับ
รายได้ต่อเดือน คนอยากรู้แหละว่าโอ้โหมันเลี้ยงชีวิตเราได้ มันเลี้ยงครอบครัวเราได้ บอกอ่ะหน้ามือเป็นหลังมือเนี่ย
เอาเป็นว่ามันทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
อืม อืม
คือแต่ก่อนนะคือเราจ่ายค่าบ้านจ่ายค่ารถมันหมดแล้วอะเราไม่ได้ดูแลพ่อแม่เราเลยใช่ฮะแต่พอเรามาทำอันนี้ไม่กี่เดือนเราสามารถที่จะแบบจ่ายบ้านได้จ่ายรถได้
อืม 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 อืม
ให้เงินเดือนพ่อกับแม่ใช้ได้ด้วย
แล้วเดือนเดือนหนึ่งให้ให้ให้แม่เท่าไหร่ครับ
สองถึงสามหมื่นนะ
โอ้
ประมาณนั้น
โห
มันมีที่แปลงหนึ่งนะอยู่ต่างจังหวัดอยู่อยู่ข้างบ้านเราเลยแหละเราอยากได้มากจริงๆแม่ก็อยากได้เราเองก็อยากได้แต่คือ
ครับ ไม่มี
มันไม่มีตังค์ไปซื้อมันทำไม่ได้คือเหมือนเรามาเปิดขายตรงนี้แค่ไม่กี่เดือนเราสามารถที่จะแบบเขาขายไหมแม่อะไรเขาขายก็ซื้อเลยเนี่ยที่ไม่เยอะฮะมันเป็นที่ข้างบ้านแต่ว่าราคาก็ก็แรงอยู่ประมาณสี่ห้าแสน
อืม แนะนำสำหรับคนที่คนดูตอนนี้อยากจะเอาไปทำบ้างอยากจะไปเริ่มต้นธุรกิจ
อ่าฮะ
โดยเฉพาะเรื่องของการทำร้านน้ำปั่นสมูทตี้เขาควรจะต้องเริ่มต้นยังไง
จริงๆก็ต้องหาตลาดที่เราคิดว่ามันเหมาะสมนะครับคิดว่าขายได้แน่นอนกลุ่มลูกค้าประมาณไหนการตั้งราคาสินค้าก็สำคัญนะครับคือจะขาย
อืม อืม
ยี่สิบสามสิบ แต่เอาของที่ราคาแพงกว่านั้นมาขายมันก็จะขาดทุนแต่อันนี้คือเราขายราคาหกสิบห้าบาทเพราะว่าเราอยู่ใน
อืม
ทำเลที่เหมาะสมหนึ่งแหละ
อืม อืม
ของที่เรานำเข้ามาขายของที่เอามาขายก็ค่อนข้างมีคุณภาพให้มันเหมาะสมกับราคาที่จะไปขายนะครับ
อืม อืม อ่ะเวลาเรามาทำอาชีพที่เรามีความสุขแล้วมันเป็นยังไงครับความรู้สึก
เราอยากมาร้านฮะจริงๆแล้วคืออยากมาร้านทุกวันไม่อยากหยุด
อืม อืม
เพราะมันจะ feel มันจะไม่เหมือนกับที่เราที่เราเคยทำนะครับเหมือนเหมือนตอนสมัยอยู่มาบุญครองอะโอเครายได้ดีพอๆกันแหละไม่ไม่ได้ต่างกันเลย
อา
มันต้องใช้เล่ห์กลนิดนึงในการขายใช่ไหมมือถือ
อืม อืม
แบบซื้อมาเท่านี้ขายเท่านี้เองนะน้องเออกำไรนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือเรารู้สึกว่าเราเสิร์ฟความพอใจให้กับลูกค้าโดยที่แบบเราตั้งราคามาชัดเจนอยู่แล้วว่าเราขายราคานี้นะ
อา กำไรนิดเดียวกำไรนิดเดียว อืม เท่านี้
อืมคุณจะซื้อหรือเปล่าลูกค้าพอใจที่จะซื้อซื้อเราก็เสิร์ฟเขาด้วย
อ
ของที่แบบเรารู้สึกว่ามันมีคุณภาพให้เขาไปเนี่ยคือรู้สึกว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่เรากำลังตามหาอยู่
ื ม อืม คุณผู้ชมฮะและทั้งหมดนี้คือเรื่องเล่าความสำเร็จอาชีพเด็ดของอาชีพการขายน้ำสมูทตี้ที่สามารถนำผลไม้จากตลาดสี่มุมเมืองมาต่อยอดเพิ่มมูลค่าทางธุรกิจเขาใส่ความจริงใจลงไปในทุกๆแก้วบอกว่าสิ่งที่ได้ตอบรับกลับมาจากลูกค้าก็คือรอยยิ้มและก็คำชื่นชมในทุกๆวันนั่นสร้างความสุขมากกว่ามูลค่าที่เป็นรายได้ที่เขาได้รับในทุกๆวันและทั้งหมดนี้ครับคุณผู้ชมคือเรื่องเล่าอาชีพเด็ด The Great Job Story ในคลิปนี้กับร้าน Belong Smoothie ครับ